ฟ้า ให้ฉัน ถือกำเนิดในโลกขึ้นมา เมื่อฉัน
ผมมีบ้านที่เพียบพร้อม
ไอ้พวกเด็กเวรไอ้พวกเด็กเหลือขอไอ้พวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนไอ้พวกเด็กไม่มีอนาคต
ชีวิตผม ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองขาด มีทั้งแบบอย่างของคนที่เข้มแข็ง
นี่นะ
และอ่อนโยน
เยอะๆนะลูก
มีของเล่น ที่เด็กคนอื่นไม่มี
ของเล่นลงไปเลย
มีครูสอนพิเศษส่วนตัว
สูงขึ้นตั้งเยอะนะลูกแม่
อย่างนี้ก็ต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่แล้วสิครับแม่
ไม่เคยอยากได้อะไร แล้วไม่ได้
ใส่ชุดใหม่หล่อเลย จ้าพี่ขอบคุณมาก เมนลูก รอนานไหม เดี๋ยวแม่ดูแป๊บนึงนะ ใส่ชุดใหม่หล่อเลย
แม่ครับ เหนื่อยไหมครับ
โอ้โอ้เอะ สามถุงห้าสิบโอเค
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
แค่หนูตั้งใจเรียนก็พอแล้วนะลูก
อ้อมกอดแรกของเราคืออ้อมกอดของแม่เมื่อครั้งที่เรายังเล็ก อ้อมกอดหนึ่งเดียวแสดงถึงความรักความหวังดีอันบริสุทธิ์เป็นอ้อมกอดที่ดีแถมสร้างภูมิคุ้มกันและวัคซีนที่ดีให้กับลูกการกอดนี้เป็นการถ่ายโอนความรักความหวังดีของแม่อ้อมกอดมหัศจรรย์เป็นแหล่งชาร์จพลัง
อยู่
ที่ไม่มีวันหมด
ทุกๆวัน แม่พันธุ์ผูกลูกรักอุ้มชูฉันไว้ เฝ้าเป็นห่วงเป็นใยดูแลฉัน มอบความสุขความรัก ด้วยมือแห่งสวรรค์ สิ่งที่ใครคนอื่นไม่มี อุ่นอ้อมแขนแทนคำว่าห่วงหา ลูกขอมาอิงไออ้อมอกนี้ แค่รสสัมผัสละมุนคุ้นเคยดี ทุกวันเดือนปีที่พ้นไป สื่อภาษาแววตาที่อาทร ช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนหาย ผู้พันสายใยรักเชื่อมคล้องสองหัวใจ ดุจดังเป็นชีวิตเดียวกัน
เนื่องในโอกาสวันแม่ปีนี้ก็ขอหนุนน้ำใจคุณแม่ทุกท่านนะคะ ในคริสตจักรของเรานั้นก็มีคุณแม่หลายประเภท อาจจะมีคุณแม่มือใหม่ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือคุณแม่ที่มีลูกหลายคนนะคะ ก็อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยในการเลี้ยงดูลูก บ้างก็จะมีปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัว ปัญหาการเงิน หรือบางคนอาจจะมีปัญหาสุขภาพ ก็อยากจะหนุนใจให้มีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อไป พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่ด้วยกับเราและคอยช่วยเหลือ พระองค์ทรงมาทันเวลาในทุกครั้ง พระองค์ไม่เคยละทิ้งเราเลย และทางคริสตจักรนั้นก็จะมีกิจกรรมหรือว่าบทเรียนต่างๆที่จะคอยช่วยสนับสนุนส่งเสริม คุณแม่ให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเลี้ยงดูลูกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในโอกาสวันแม่ในปีนี้นั้นก็ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณแม่ทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุข มีสติปัญญาในการที่จะดูแลลูกได้อย่างดี รับพระคุณแล้วก็การจัดเตรียมที่ดีเลิศจากพระเจ้าในทุกๆด้าน เพื่อทำให้ทุกบทบาทที่พระเจ้ามอบให้กับคุณแม่ได้ทำนั้นเกิดผลดีอย่างสูงสุด และทำให้คุณแม่นั้นได้เก็บเกี่ยวจากการทุ่มเทลงแรงเพื่อลูก ส่วนลูกๆในคริสตจักรก็ขอพระเจ้าอวยพระพรให้มีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอนาคตที่สดใส ให้เห็นคุณค่าของตนเองและคุณค่าของคุณแม่ คุณค่าครอบครัว ตั้งใจที่จะรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุด และเป็นท่อพระพร มีชีวิตที่ดีถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ
คุ้นเคยดี ทุกวันเดือนปีที่พ้นไป สื่อภาษาแววตาที่อาทร ช่วยขจัดปัดเป่าทุกร้อนหาย ผู้พันสายใยรักเชื่อมคล้องสองหัวใจ ดุจดังเป็นชีวิต